สวัสดีครับพบกับผมพี่บังคนเดิมอยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาส่งงานกับนิสสันฟรอนเทียนะครับ จะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็แล้วแต่นะครับ วันนี้นะครับลูกค้ามาติดเบาะซิ่งกับเรานะครับหนึ่งคู่นะครับ Recaro นะครับ สวยๆ สีแดงจี๊ดจ๊าดอ่านี่นะครับหนึ่งคู่นะครับ พับอะไรได้ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ เลื่อนอะไรก็เลื่อนได้นะครับ นี่นะครับ ตามด้วยนะครับ พวงมาลัยนะครับหนึ่งวงนะครับนี่นะครับ พวงมาลัยนาดี้นะครับ ตัวนี้ไทเทนะครับ แล้วก็คอพับนะครับหนึ่งชุดนะครับนี่นะครับ เอ้าพวงมาลัยคอหักครับ <laughs> นี่นะครับ ของทางร้านเรานะครับ แล้วก็ครับตามด้วยนะครับ หัวเกียร์ซิ่งนะครับหนึ่งงานนะครับนี่ จะเก่าจะใหม่ไม่สำคัญนะครับ ขึ้นอยู่กับใจรักเท่านั้น ตามด้วยนะครับดิฟฟี่นะครับหนึ่งชุดนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับมัดหน้าได้จริงนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับสามารถปรับสีได้นะครับ หลายสีมากตามใจลูกค้าอยากได้สีไหนก็ปรับเองนะครับอ่า พิเศษหน่อยนึงครับ เป็นจอ Android ครับสิบนิ้วนะครับนี่แรมสองนะครับตัวนี้ บอกได้คำเดียวว่าลื่น ผมอะไรคอหักแล้วนะครับตัวนี้ไม่รู้จะกลับยังไงแล้วครับลูกค้าตอนนี้อันนี้นะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับสายซิ่งต่างๆนะครับ เออ อยากจะเบาะซิ่ง ดีฟฟี่ท่อซิ่งอะไรต่างๆนะครับ สามารถถ้าเข้ามาหาเราได้นะครับ ช่องทางนะครับ Facebook นะครับนิรันดร์คาร์โปรเจกต์นะครับอ่า แล้วฝากไว้อีกช่องทางนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมหน่อย ช่องทางนะครับ YouTube นะครับนิรันดร์คาร์โปรเจกต์เหมือนกันนะครับ สาขาถนนหน้าเมืองอ่าสอบถามเข้ามาได้นะครับ เรื่องราคาเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ